โอเค บทที่1เนี่ย ขึ้นชื่อว่าบทนำนะบทนำก็คือเกี่ยวกับ หน่วยส่วนมากจะเป็นเรื่องหน่วยและเวกเตอร์พวกนี้จะไปใช้ต่อในทุก ฟิสิกส์ทุกเรื่องเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าไม่เข้าใจบทนี้ แขวนคอเลยตายแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้สำคัญที่สุดถ้าใครไม่เข้าใจรีบบอกพี่ ใครไม่ทันรีบบอกพี่นะโอเคมาดูกันบทนี้ตัวหนังสือจะเยอะหน่อยพูดจริงๆบทนี้ตัวหนังสือเยอะ โอเคนะ อย่างย่อหน้าแรกเนี่ยเขาฟิสิกส์คืออะไรวิทยาศาสตร์เนี่ย เขาบอกวิทยาศาสตร์เนี่ย มันศึกษาปรากฏการณ์ธรรมชาติ ซึ่งปรากฏการณ์ธรรมชาติแบ่งเป็นทั้งชีวภาพและกายภาพโอเคนะ ซึ่งที่เราจะเรียนฟิสิกส์เนี่ยเราจะเรียนกายภาพก็คือไม่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต ชีวภาพก็คือวิชาชีวะที่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตโอเคนะ ซึ่ง กายภาพเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสาขาวิชาอีกเป็นเคมีฟิสิกส์ดาราศาสตร์อุตุนิยมวิทยา สาขาธรณีวิทยาโอเคนะ พูดถึงเคมีก่อนเคมีเขาบอกว่า มันเป็นกายภาพใช่ไหมมันไม่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตแต่จริงๆแล้วถ้าไปเรียนเคมีจริงๆอ่ะ วิชาเคมีอ่ะมันจะไปโยงถึงฟิสิกส์และชีวะ เพราะวิชาเคมีมันเรียนเกี่ยวกับสารและ ปฏิกิริยาของสาร สารและปฏิกิริยาของสารต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นทั้งที่ไม่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตและที่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตจริงไหม ในร่างกายเราเนี่ยปฏิกิริยาเคมีเนี่ยเกิดขึ้นเป็นล้านล้านเลยนะต่อวินาที เพราะฉะนั้นเคมีเนี่ยทุกไม่ว่าจะเรียนไปทางฟิสิกส์หรือทางชีวะเคมี เป็นส่วนประกอบของทั้งสองวิชานี้โดยไม่รู้ตัวโอเคนะ เพราะฉะนั้นวิชา สาขาวิชาเคมีเนี่ยพี่บอกให้ว่า มันไปแทรกอยู่ทั้งชีวะทั้งกายภาพโอเคนะ สาขาวิชาฟิสิกส์ที่เราจะมาคุยกันหลักๆส่วนดาราศาสตร์อุตุนิยมวิทยาธรณีวิทยาเนี่ยเป็นการนำอะไรครับเป็นการนำฟิสิกส์และเคมีไปใช้ โอเคนะเพราะฉะนั้นก่อนจะเรียนดาราศาสตร์อุตุนิยมวิทยาและธรณีวิทยาเนี่ยควรมีความรู้ทางด้านฟิสิกส์และเคมีก่อนเคมีด้วย แล้วถึงจะไปเรียนได้อย่างเข้าใจโอเคนะ ซึ่งในม.ปลายดาราศาสตร์อุตุนิยมวิทยาและธรณีวิทยาจะเป็น หัวข้อที่เล็กมากไม่เยอะ แต่ถ้าไปเข้ามหาลัยเฉพาะทางอย่างเช่นสาขาธรณีวิทยาเนี่ยเรียนเกี่ยวกับพวกแร่หินเนี่ยแล้ว มันจะเอาเคมีกับฟิสิกส์ไปใช้เยอะ ซึ่งแนะแนวในการสาขาธรณีวิทยาเนี่ยเป็นสาขาที่ดีนะเรียนเกี่ยวกับชั้นหินอะไรพวกนี้บางคนอาจจะนึกไม่ออกว่ามันเอาไปใช้ทำงานอะไรได้มันเอาไปใช้ทำงานเกี่ยวกับเหมืองแร่และน้ำมันพวกบริษัทน้ำมันบริษัทเหมืองแร่ก็จะเอานักธรณีวิทยาเนี่ย ไปช่วยเขาหาน้ำมันนั่นเองเพราะฉะนั้นรายได้ค่อนข้างดี โอเคนะ โอเค อ่ะ scientific method เนี่ยก็คือเป็นวิธีการทางวิทยาศาสตร์เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวครูมันจะมีเรื่องการทดลองเดี๋ยวการทดลองเขาจะสอนอีกทีโอเคนะเทคโนโลยีก็คือการนำวิทยาศาสตร์ไปใช้ให้ มนุษย์สะดวกสบายยิ่งขึ้นโอเคไหม แค่นั้นเองอันนี้เป็นอาจจะไม่ออกสอบด้วยซ้ำไปแต่ว่าเป็นความรู้รอบตัวนะ อาจารย์ที่โรงเรียนอาจจะออกสอบโอเคนะ คราวนี้สิ่งที่เราจะไปใช้จริงๆ คือเรื่องหน่วยทางฟิสิกส์หน่วยรู้จักหน่วยไหมโอเคนะอย่าง วันนี้เราใช้ตังค์ไปกี่บาท100บาทคำว่าบาทก็คือหน่วยโอเคนะ เราเดินทางกี่กิโลเมตรกิโลเมตรนั้นก็คือหน่วย หน่วยในโลกนี้มีเป็นร้อยเป็นพันเลยนะโอเคนะ อย่างเช่นหน่วยความยาวความยาวมีหน่วยอะไรบ้างบอกพี่มาสิเปิดไมค์บอกพี่มาสิ
เมตรเซนติเมตรค่ะ
เมตรเซนติเมตร เราไปเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนใช้หน่วยอะไร กิโลเมตรเก่งมาก เอาฝรั่งดูหนังฝรั่งไหมเขาบอกระยะทางเป็นอะไร ไม่เห็นไหมเห็นไหมแค่ความยาวเรานึกกันเล่นๆเนี่ยก็4-5 ตัวแล้วเห็นไหม เพราะฉะนั้น วิชาฟิสิกส์ของประเทศไทยนะของประเทศไทยนะและบางประเทศนะเขาบอกว่าเฮ้ยหน่วยมันเยอะอย่างเงี้ยเด็กจะสับสนการใช้งานจะสับสนเพราะนั้นการเรียนหน่วยในฟิสิกส์ม.ปลายของเราจะใช้หน่วย SI เท่านั้น หน่วย SI คืออะไรไม่ต้องสนใจ สนใจว่ามันมีอะไรบ้างนะ ถ้าความยาวเนี่ยจะใช้หน่วยเป็นเมตรเท่านั้นโอเคนะ ถ้าเขาให้มาเป็น10 เมตรให้มาเป็นกิโลเมตรก่อนเข้าสู่คำนวณเปลี่ยนเป็นเมตรก่อน โอเคนะ หน่วย SI ใช้เข้าสู่คำนวณสูตรคำนวณทุกสูตรในฟิสิกส์ม.ปลายจะอ้างอิงเป็นหน่วย SI ถ้าใส่ตัวที่เป็นหน่วยผิด ค่าผิดทันทีไม่ต้องทำต่อโอเคนะ โอเค มวลเนี่ยมวลกับน้ำหนักคนละอันแล้วนะเรา ชั่งน้ำหนักอย่างพี่หนักเท่าไหร่ให้ทายหนักเท่าไหร่พี่หนักประมาณ 75-76 กิโลกรัมแต่จริงๆ 75-76 กิโลกรัมที่พี่ชั่งไม่ใช่น้ำหนักมันคือมวลมวลแปลว่าอะไรแปลว่าเนื้อของสาร ที่มีเนื้อของสารอยู่ประมาณ75 กิโลกรัม โอเคนะ ฝรั่งบางประเทศใช้ปอนด์ อะไรประมาณนี้นะโอเคแต่สิ่งที่เราใช้ในฟิสิกส์ใช้กิโลกรัมเท่านั้นกิโลกรัมคือ K เล็กนะ K ใหญ่ไม่เกี่ยวนะตรงนี้ผิดนะมี K เล็กเท่านั้น K เล็ก G กิโลกรัม โอเคนะและหน่วยตัวย่อพวกนี้ไม่ต้องไปใส่จุดให้มันนะไม่ใช่ภาษาไทยนะภาษาไทยกิโลกรัมเราต้องใส่จุดใช่ไหม เราไม่ต้องใส่จุดนะพวกนี้เมตรก็คือ m ตัวเดียวไม่ต้องมีจุดจำไว้ เวลามีหน่วยเป็นอะไรบ้าง บอกพี่มาสิ วินาที วินาทีชั่วโมง นาทีนะวันก็เป็นเวลานะวันนะ day ปี อาทิตย์เป็นเวลาหมดเลย โอเคนะแต่ที่เราจะมาใช้คือวินาทีเท่านั้นโอเคนะจำไว้จะเอามาใช้คือวินาทีเท่านั้น ถ้าเขาให้หน่วยเป็นวันเป็นชั่วโมงเป็นนาทีมาเปลี่ยนเป็นวินาทีก่อน นำไป คำนวณโอเคนะ เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวไอ้วิธีการเปลี่ยนหน่วยเดี๋ยวจะสอนในวันนี้แหละ เพราะว่าการเปลี่ยนหน่วยสำคัญถ้าเปลี่ยนหน่วยไม่เป็นคิดเลขไม่ต้องคิดเลขเลยโอเคนะ กระแสไฟฟ้าเดี๋ยวเราเรียนเรื่องไฟฟ้านะไม่ต้องคิดมากเราใช้หน่วยเป็นแอมแปร์ อุณหภูมิประเทศไทยอ่ะใช้หน่วยเซลเซียสแต่เวลาคำนวณฟิสิกส์เราไม่ใช้หน่วยองศาเซลเซียสนะเราใช้เคลวินนะ วิธีการเปลี่ยนหน่วยเดี๋ยวไปใช้อีกทีหนึ่งโอเคนะ ปริมาณสสารอันนี้จะไม่ใช้ในฟิสิกส์เท่าไหร่จะใช้ในเคมีใช้เป็นโมลโอเคนะความเข้มของแสงสว่างเดี๋ยวจะไปเรียนเรื่องความเข้มแสงกันอีกนานเลยพี่ไม่รู้ว่าอยู่ม.4 ม.5 แคนเดล่าโอเคนะเพราะฉะนั้นก็จำหน่วยพวกนี้ไปก่อน ว่า ความยาวเวลา ระยะทางระยะทางคือความยาวแหละ ใช้หน่วยอะไรถ้ามันให้มานอกเหนืออย่างนี้แปลว่ามันหลอกต้องเปลี่ยน โอเคนะพวกนี้เขาเรียกหน่วยพื้นฐานหน่วยพื้นฐานคือหน่วยเริ่มต้นคือไม่มีอะไรมาผสมเลยเมตรก็เมตรเปล่าๆกิโลกรัมก็กิโลกรัมเปล่าๆ second ก็ second เปล่าๆคือเป็นหน่วยเริ่มต้นน่ะหน่วยที่เล็กสุด และหน่วยอนุพันธ์หน่วยอนุพันธ์มันคือหน่วยเอาหน่วยพื้นฐานนี่แหละข้างบนเนี่ยมาประกอบกัน อย่างเช่น พื้นที่เราวัดหน่วยเป็นอะไรกันบ้างเป็นตารางเมตรใช่ไหมเห็นไหมตารางเมตรมันคือเอาเมตรมาคูณเมตร มันจะได้เป็นเมตรกำลังสองเห็นไหมมันคือเอาหน่วยเบสหรือเอาหน่วยข้างบนเนี่ย มาอยู่รวมกันเขาเรียกว่าหน่วยอนุพันธ์คือไม่ใช่หน่วยพื้นฐาน ปริมาตรก็คือความยาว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 ของเราก็คือเมตรคูณเมตรคูณเมตรเมตรสามตัวคูณกันคือเมตรกำลังสามตารางเมตรโอเคนะ ความเร็วเดี๋ยวเราจะเรียนกันบทหน้า ความยาวต่อเวลาคือเมตรต่อวินาทีเห็นไหมมันเอาเมตรกับวินาทีมาประกอบกันมาหารกัน เพราะฉะนั้นมันคือหน่วยอนุพันธ์หน่วยอนุพันธ์ก็คือเอาหน่วยพื้นฐานข้างบนเนี่ย เอาหน่วยพื้นฐานข้างบน พวกเนี้ย มาประกอบกันมาคูณมาหารแล้วแต่ปริมาณนั้นๆโอเคนะ โอเคความเร็วเชิงมุมเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวจะอยู่ในเรื่องการเคลื่อนที่ แบบหมุนโอเคนะซึ่งไม่ยากโอเคนะครับ ข้อนี้ใครมีคำถามไหมเอ้ยหน้านี้ใครมีคำถามไหม ไม่มีนะไม่มีพี่ไปหน้าอื่นนะหน้าต่อไปนะ แล้วลืมบอกว่าชีตเนี้ยมันมีสามส่วนนะเป็นส่วนเนื้อหา ส่วนเนื้อหา แล้วก็ แป๊บนึงพี่เปิดให้ ส่วนเนื้อหาส่วนแบบฝึกหัดและเฉลยนะลองเปิดไปดูเรื่อยๆนะ ซึ่งพี่แยกไฟล์มาเพื่อการสอนอย่างสะดวกสบายนะแต่ว่าของเราอาจจะอยู่ในไฟล์เดียวกันแล้วแต่ แต่ฝึกหัดก็จะเป็นหน้าแบบฝึกหัดอย่างนี้เฉลยก็จะมี2หน้า เพราะฉะนั้นพี่จะเปิดกลับไปกลับมาพี่จะทำแบบฝึกหัดไปทีละเรื่องนะพี่จะไม่สอนหมดแล้วค่อยทำแบบฝึกหัดพี่จะสอนและทำแบบฝึกหัดไปทีละเรื่องดูต่อไปเรื่องอะไร โอเคเรื่องหน่วยเสริมอันนี้เรื่องมุม คราวนี้ต้องมาคุยกับพี่แล้ว มุมมีหน่วยเป็นอะไรบ้าง มุม องศา แล้วมีหน่วยอะไรอีกไหม ไม่รู้ไม่เป็นไร หน่วยเป็นเรเดียนเรเดียนเนี้ยม.ต้นไม่มีมีแต่ม.ปลายแล้วมันจะใช้หนักๆตอนเรียนตรีโกณของวิชาคณิตศาสตร์น่าจะม.5 โอเคนะ โอเคหน่วยองศาโอเคนะ เรเดียนเอาพูดถึงเรเดียนก่อนเรเดียน ส่วนมากเขาจะพูดในรูปของพายพายคือ22ส่วน7 3.14ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะไรของแล้วแต่นะพี่เขียนเป็นเรื่องพาย1พายเรเดียนเท่ากับ180องศา โอเคนะอันนี้ให้จำอันนี้จำเลยนะ1พายเรเดียนเท่ากับ180องศา วิชาเลขจะใช้เยอะมาก ในเรื่องตรีโกณ โอเคนะจำอันนี้จำเลยนะ พอจำอันนี้ได้ปุ๊บ พี่ถาม90องศาเท่ากับกี่เรเดียน
หารสองค่ะ
พายส่วน2ถูกต้องแค่นี้เอง แค่นี้นี่แหละนี่คือสิ่งที่ต้องจำบรรทัดแรกได้บรรทัดที่2ทำได้เอง แต่บางครั้งมันไม่จำเป็นต้องเขียนเป็นรูปพายนะอย่างเช่นมันบอกว่าเป็น1เรเดียนก็แล้วแต่นะแต่1เรเดียนไม่ค่อยมีใครมาใช้กัน คือเขาเรเดียนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเขียนในรูปพายก็ได้เขียนเป็นเลขอะไรก็ได้แล้วแต่ส่วนมากเขาจะเขียนในรูปเท่าของพายครึ่งพาย2พาย3พายแล้วแต่ โอเคนะครับ เอาอีกตัวหนึ่ง45องศาเท่ากับกี่เรเดียน
สี่
พายส่วน4เก่งมาก สุดยอด โอเค คราวนี้พี่ถามหน่อยพี่ถามนะอันนี้เป็นความรู้รอบตัวนะ ไอ้พี่บอกก่อนละกันว่าไอ้หน่วยเรเดียนเนี่ยมันคืออะไร เคยกินพิซซ่าไหม เคยกินพิซซ่าไหม พิซซ่าตัด1ชิ้นมันเป็นส่วนหนึ่งของวงกลมเนาะ วงกลมนั้นน่ะตัดมาเท่าไหร่วัดมุมนะโอเค วัดมุมแล้ววัดรัศมี วัดเส้นรอบวงตรงนั้นโอเคนะ โอเค ซึ่งมุมในหน่วยเรเดียนเนี่ย มันนิยามมันคือความหมายของมันก็คือ เอาเส้นรอบวงตรงนั้น หาร รัศมี โอเคนะอันนี้จำ อันนี้เป็น
ครูครับ
ครับ
ไอ้เส้นรอบวงคือเส้นรอบวงของสามเหลี่ยมหรือว่าวงกลมทั้งหมดอะครู
ของเท่าที่มุมนี้กวาดไปของแค่พิซซ่าตัวนี้ โอเคนะของแค่มุมนี้นะคำถามที่ดี คำถามใหม่พี่ถามใหม่เล่นเกมเดิมเลย360องศาเท่ากับกี่เรเดียน คิด
2 พายเรเดียน
2 พายเรเดียน
ถูกต้องโอ้โหทำไมเก่งจังวะห้องนี้ ไหนบอกไม่เก่งฟิสิกส์มา โอเค พี่ถามสูตรเส้นรอบวงของหนึ่งของเส้นรอบวง เส้น รอบวง ของวงกลมคือสูตรอะไร เส้นรอบวงพี่
2 พายอาร์
นึกไม่ออก
2 พาย r นะโอเค เส้นรอบวงพี่ให้เป็น L นะพี่ย้าย r ไป หาร เท่ากับ2พาย มันคือสูตรนี้ไหมมันคืออันเดียวกันไหม อันนี้ถ้า L คือทั้งวง R ก็คือ R สูตรเดียวกันไหม อันเดียวกันไหม เข้าใจปะ
ค่ะ
โอเคมันคืออันเดียวกันเพราะฉะนั้นไอ้2พาย r ที่เราเรียนมาตั้งแต่ประถมเนี่ย มันคือสูตรนี้เอามาให้เราแล้วเข้าใจปะ เข้าใจปะเห็นภาพปะ เข้าใจปะเนี่ยเข้าใจบอกเข้าใจไม่เข้าใจบอก
พอได้ค่ะ
โอเคนะเข้าใจนะ โอเคเพราะฉะนั้น โอเคไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ให้อยากให้จำจริงๆตอนนี้นะ คือนี้ นอกนั้นไปหัดไปวัดเอาเองโอเคนะ มันยังไม่ใช้ตอนนี้หรอกแต่พี่สอนให้เป็นความรู้รอบตัวโอเคนะต่อไป อ่ะเรื่องมุมก็จบแล้วเนี่ยจบแล้ว จบ ไม่มีอะไรละ โอเคคำ prefix พวกนี้ท่องได้ยังเอ่ยมันไว้ใช้ทำอะไรบอกพี่หน่อยสิอันเนี้ยพวกนี้ไว้ใช้ทำอะไร
ใส่นำหน้า
ใส่นำหน้าทำไม
ครับ
ใส่นำหน้าทำไม
ย่อขยายหน่วยครับ
ย่อขยายหน่วยเพื่อ เอาเพื่อเลยเพื่อเลยบอกเพื่อเลยเพื่ออะไร เพื่ออะไร
สะดวก
เพื่อสะดวกโอเคพี่ถามหน่อย ขับรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ใช้ระยะทางกี่เมตร โดยประมาณ พี่สมมุติแล้วกันขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ใช้ ระยะทาง 400,000 เมตร คิดว่าเขียนยากไหม 400,000 ยาวไหม ยาวเพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าเฮ้ยไอ้พันตรงเนี้ยไอ้0 3ตัวตรงเนี้ยมันคือ10ยกกำลัง3ใช่ไหม อันนี้มันคือ100คูณ10ยกกำลัง3ใช่ไหมโอเคนะเมตรโอเคนะ10ยกกำลัง3ก็ขี้เกียจเขียนอีกอ่ะให้มันเป็นตัวหนังสือตัวหนึ่งแล้วกันเป็นตัวกิโล โอเคนะเราก็จะย่อได้เป็น400กิโลเมตรอ่ะเขียนง่ายกว่าไหม สอนโอเคเขียนง่ายกว่านี้อันนี้คือประโยชน์ของตัว prefix ก็คือทำให้เราเขียนตัวเลขได้น้อยลง โอเคนะ เขียนตัวเลขน้อยลงสะดวกมากขึ้น โอเคคำถามคือเส้นผ่าศูนย์กลางของ เชื้อโรคอะไรไม่รู้เท่ากับกี่เมตรพี่สมมติว่า 0.000002 เมตรละกันโอเคนะ เป็นไงนักวิทยาศาสตร์เขียนยากไหมกว่าจะ 0.00002 เมตรเนี่ยโอเคนะยากเนาะเพราะฉะนั้นเราเลื่อนจุดทศนิยมดีกว่า เลื่อนจุดทศนิยมไปกี่ตำแหน่ง1 2 3 4 5 6 6ตำแหน่งได้อะไรครับ 0.2 โอเคนะแต่สิ่งที่เราเลื่อนไป6ตำแหน่งนั้นมันคือ10กำลังลบ6 ลบ6เมตรลบ6เขาก็ขี้เกียจเขียนอีก เพราะว่าเครื่องพิมพ์ดีดสมัยโบราณเขียนเลขยกกำลังไม่ได้เพราะเราเปลี่ยนเป็นอะไรครับ ไมโครลบ6คือไมโครนะอันนี้ต้องจำได้นะ เห็นไหมเขียนน้อยกว่ากันเยอะเลยไหมแค่เปลี่ยนเนี่ยเห็นไหม เนาะอันนี้คือประโยชน์ของ prefix ที่เราจะต้องมาจำกันโอเคนะ
เราต้องจำหมดเลยเหรอคะ
ควรจะจำหมดเลยแต่มีวิธีจำเดี๋ยวพี่สอนให้เดี๋ยวพี่สอนให้เดี๋ยวพี่สอนให้ใจเย็นๆใจเย็นๆพี่รู้พี่เคยผ่านเวลาเรามาก่อน โอเคนะพี่รู้ไม่ต้องห่วง โอเค ให้เราเว้นตัวนี้ไว้ก่อน ให้เว้นตัวนี้ไว้ก่อนนะโอเค จริงๆมันจะแบ่งเป็นครึ่งบนครึ่งบนคือหน่วยใหญ่คือ prefix ใหญ่ ครึ่งล่าง เป็น prefix เล็กก็คือพวกกำลังลบอะโอเคนะ เข้าใจนะ โอเค เห็นไหมตั้งแต่กิโลกิโลคือ10ยกกำลัง3จำอันนี้จำกิโลคือ10ยกกำลัง3ขึ้นไปเรื่อยๆมันจะเพิ่มทีละ3เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมนี่คือวิธีเทคนิคการจำนะเดี๋ยวพี่สอนวิธีการท่อง ขึ้นไปเพิ่มทีละ3ทีละ3ทีละ3โอเคนะมาดูมิลลิเมตรที่เราชอบพูดอะมิลลิเมตรอะไรประมาณนี้ เซนติอยู่ตรงนู้นเห็นไหมตั้งแต่มิลลิลงมามันจะหน่วยเล็กลงมันจะ-3 -3 -3ไปเรื่อยอ่ะ จับทางได้ยัง โอเคนะ-3 -3ไปเรื่อยๆ โอเค คราวนี้เรารู้แล้วถ้าเริ่มจากกิโลขึ้นไปมันเพิ่มทีละ3ลบจากมิลลิลงมามันลบทีละ3ให้ท่องให้ติดหูนะโอเคนะ มิลลิไม่ใช่กิโลเมกะจิกะเทระเพกซะเฮกซะ ท่องแบบนี้ไปเลยกิโลเมกะจิกะเทระเพกซะเฮกซะ ท่องแบบนี้ไปเลยนะ กิโลเมกะจิกะให้มันติดปากติดหูไปเลยกิโลเมกะจิกะเทระเพกซะเฮกซะ ถ้าเราเริ่มกิโลเป็นกำลังสามเรารู้ว่าถ้าเราท่องเมื่อกี้ได้เราก็ต้องเพิ่มไปทีละสามทีละสามง่ายนิดเดียว โอเคนะ วิธีการท่องนะให้ท่องให้ติดหูไปเลยต้องท่องอันเนี้ยต้องท่อง กิโลเมกะจิกะเทระเพกซะเฮกซะโอเคนะ ข้างล่างท่องอย่างนี้เหมือนกัน มิลลิไมโครนาโนพิโกเฟมโตอักโต พี่ท่องแบบนี้ตั้งแต่ม.4 โรงเรียนกวดวิชาที่จะไปเรียนให้ท่องแบบนี้ ซึ่งได้ผลโอเคนะ โอเคนะ กิโลเมกะจิกะเทระเพกซะเพกซะโอเคนะ มิลลิไมโครนาโนพิโกเฟมโตอักโตโอเคนะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้กันเนี่ย ถ้าท่องไม่ได้ไม่เป็นไรกลับมาเปิดดูตลอด พี่เชื่อว่าการกลับมาเปิดดูเรื่อยๆมันก็จะทำให้จำได้เองเหมือนกันโอเคนะ สูตรทุกสูตรในฟิสิกส์ไม่ต้องท่อง เห็นหนังสืออันไหนหรือโรงเรียนกวดวิชาอันไหนแจกสรุปสูตรไม่ต้องซื้อไม่ต้องเอามา เอามาสรุปแล้วเอามาเราก็จำไม่ได้อยู่ดีเพราะพี่ไม่ให้ท่องสูตรฟิสิกส์ พี่ให้ทำโจทย์ และสูตรมันจะจำได้เองถ้าทำโจทย์แล้วจำสูตรไม่ได้เปิดหนังสือเปิดสูตรเลย แล้วเวลาสอบมันจะจำได้เองโอเคนะ พี่ไม่สอนให้ท่องสูตรนะแต่เนี้ยพี่ให้ท่องกิโลเมกะจิกะ โอเค คราวนี้ถ้าท่องพวกนี้ได้แล้วก็มา ดูพวกนี้เดซิเซนติเซนติเราก็รู้เซนติเมตรใช่ไหม-2เดซิ-1เดคะ บวก10เฮกตาบวก2ก็ท่องไปแต่4ตัวกลางเนี้ยไม่ค่อยได้ใช้หรอก แต่ก็ท่องไว้รู้โอเคนะ คราวนี้วิธีการจำสัญลักษณ์ ตัวใหญ่ตั้งแต่กิโลใช่ไหมกิโลเนี่ยใช้ K เล็กอย่างเดียวนะไม่ใช้ K ใหญ่นะ กิโลจะเป็นตัวเล็กตัวเดียวตัวใหญ่ไอ้สูตร หน่วยใหญ่ทั้งหมดจะเป็นตัวใหญ่เห็นไหมจะเป็นภาษาอังกฤษตัวใหญ่เมกะก็เป็น M ตัวใหญ่ ถ้าเขียน M ตัวเล็กผิดทันทีเพราะมันจะเป็นอะไร
มิลลิ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นตัวใหญ่ตัวเล็กสำคัญ โอเคนะ ถ้าเขียนผิดคือผิดทันที หน่วยเล็กมิลลิจะใช้ตัวเล็กหมดเห็นไหม ระวังไมโครไมโครไม่ได้ใช้ตัว M นะใช้ตัวมิวนะระวังไมโครนะหนู ไมโครไม่ได้ใช้ตัว M แต่นอกนั้นใช้ตัวย่อหมดเลยนาโนก็ตัว N พิโคก็พอตัว P P เฟมก็ for F อักโตก็ใช้ A โอเคนะ แค่นั้นเองโอเคนะ แล้วเขียนพวกนี้ โอเคเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเราจะเปลี่ยนหน่วยใช่ไหมวิธีการเปลี่ยนหน่วยเดี๋ยวพี่จะสอน ต่อจากนี้แหละ ให้เรามองพวกนี้เป็นตัวเลขให้หมด และคำนวณก่อนโอเคนะอ่ะยังไงเดี๋ยวมาดู